มื้อนี้ได้หมูมานี่คิด <coughs> อยากกินส้มหมูเลยว่าให้แม่ใหญ่นางลาวคั้นให้ เจ้าของบ่ค่อยถนัดปานใด ซึ่งมื้อนี้ก็ยากหลายแนว เนี่ย แล้วกำลังตำกระเทียม ตำใส่กับเกลือกับอันนี้ <coughs> แล้วก็เจียวใส่ข้าว ใส่ข้าวเจ้านี่แหละ มันจั่งแข็งดีเนาะ เดี๋ยวสะเมิง ให้เราห่อกัน จั่งสะเมิง เราคั้นแล้วทีนี้ ใส่ข้าวใส่อันนี้แล้ว เป็นตาแซ่บครับ <coughs> พุ้นน่ะหนัง เนื้อเท่าไหร่ เนื้อโลหนึ่ง หนังครึ่งโลบ่ ใส่เกลือถ้วยน้อย แล้วกระเทียมกับข้าวอีกถ้วยน้อยหนึ่ง คั้นเดี๋ยวห่อใบตองไว้
ถ้วยมันก็หลายตัว
ใส่กินโดนๆ <coughs> ถ้วยน้อยก็บ่ได้ใหญ่ปานนั้นเนาะ น้อยๆ น้อยกว่าถ้วยแก้วอีก
ก้นมัน
สูตรผู้เฒ่าเพิ่นว่า <coughs> เอา
เนื้อถ้วย
เนื้อ หนึ่ง เออ เนื้อ
เกียก้นหนึ่ง
เออ ตั้งแต่สมัยก้นในจานถ้วยกาไก่พุ้น <laughs> มันสิมีก้นเด้อจังกี้
ซิมเบิ่งกันนะ ซิมเบิ่ง เบิ่ง เข้มบ่
<coughs> กำลังคั้นคออยู่ เอา เดี๋ยวจะสิซิม เอา ใส่ซิมเบิ่ง โอ้ มันก็เฮ็ดเป็นก้อนขอลอกแค่เหลือคือแท้เนาะ โอ้ ครับ ครับพี่น้อง ขนาดบ่ทันได้เป็นเด้นี่
แซ่บอยู่
ได้นี่แล้วกินกับข้าวมื้อแลงนะ
โอ้ย
บ่ทันได้ บ่ต้องห่อเบิดเด้อ มัน โอ้ ห่อได้หลายเติบล่ะ เนาะ